ดู TikTok กัน อะไรอ่ะ คืออะไรวะ ทองเหรอ ฮะ โอเคอันต่
Robux ของคุณ
เมื่อพวกเขากำลังถ่ายรูปอยู่
อไป
จู่ๆก็มีเจ้าถิ่นโผล่มาต้อนรับ เล่นเอาคนถ่ายถึงกับใจหายกันเลยทีเดียว เมื่อพวกเขากำลังถ่ายรูปอยู่ จู่ๆก็มีเจ้า
คืออะไร เพื่ออะไร จุจุ บอมบอมบี้นี่บุซี่นี่
ทุกคนอำมีความลับจะมา
ทำไม อะไรวะ คืออะไรวะ
Let's make the Grimace shake. You can't get me, Grimace. Let's make the Grimace shake.
ไปต่อ
มีคนทำไอติมไว้ นี่ครับผม ไอติมน้องหมู
<laughs>
เขาทดสอบว่าหมาจะรู้ไหมว่ามีคนจับตาดูอยู่ ขณะที่เขากำลังถ่ายหนังในตอนบ่าย กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพไว้
我装的东西谁知道？你确定吗？
ในความรับรู้ของน้องหมา ถ้ามองไม่เห็นเจ้าของด้วยตาเปล่า ก็เหมือนกับว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น แต่ดูเหมือนว่าฮานี่เริ่มคิดอะไรบางอย่างแล้ว
爸比出去逛个街，你们在家待着。
ต่อไปเราจะคอยเฝ้าสังเกตการณ์เขาเฝ้าดูกล้องวงจรปิดแบบเรียลไทม์หมาของเขาล้วนแต่เล่นซนกันอย่างสนุกสนานจนบ้านเริ่มจะเละ แล้วฮานี่อยู่ที่ไหนกัน
อ่านหนังสือ เอ้า
我们看过了世间的罗生门，变得。
อะไรนะ
วิวัฒนาการน้องหมา
วิวัฒนาการน้องหมา
เมื่อเร็วๆนี้ได้เกิดเหตุอาชญา
ไม่ โอ้เชิด ดิน บ้านดิน โอ้
Yes.
yeah ใช่ โอเค let's go. No, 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 no. จิบหายแล้วเชี่ย And then wow. Yes, yes, yeah. Wow, Mom. Oh, Dad. Oh. Yeah.
ไวรัสตัวนี้มีขาและเมื่อผู้คนเห็นมันก็รีบวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว ทุกคนพยายามป้องกันตัวเองจากมัน คนที่มีหน้ากากก็รีบใส่ทันทีส่วนคนที่ไม่มีก็ใช้ใบไม้ปิดหน้าแทน ชายคนหนึ่งถึงขั้นดึงพลาสเตอร์ออกมาแปะปากเพื่อป้องกันตัว บางคนถึงกับเอาถังน้ำมาครอบหัวไว้ ไวรัสเดินตรงไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีหน้ากาก และเมื่อมันใกล้จะถึงตัวเธอ เธอก็หยิบสเปรย์ออกมาจากกระเป๋าแล้วพ่นใส่มันทันที แต่เธอก็พบว่าสเปรย์ของเธอหมด ไวรัสหัวเราะออกมาอย่างสะใจ มันเกือบจะจัดการเธอได้แล้วแต่ไวรัสต้องหนีไปก่อน เพราะกลุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อกำลังตามล่ามัน พวกน้ำยาฆ่าเชื้อวิ่งไล่ตามมันไม่หยุด หลังจากวิ่งหนีไปนานไวรัสก็เริ่มเหนื่อยและหยุดลง แต่พวกน้ำยาฆ่าเชื้อยังคงตามไล่ไม่เลิก ไวรัสพยายามปลอมตัวเป็นหัวดับเพลิง แต่พวกน้ำยาฆ่าเชื้อไม่โง่พวกเขาเห็นมันแอบอยู่ ไวรัสเลยต้องวิ่งหนีอีกครั้ง น้ำยาฆ่าเชื้อก็เริ่มไล่ล่าไวรัสไปตามถนน ไวรัสไม่คาดคิดว่าจะเจอไฟแดง พอพวกน้ำยาฆ่าเชื้อเกือบจะถึงตัวมันอยู่แล้ว ไฟก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวไวรัสก็พุ่งออกไปเพื่อจะข้ามถนน ทันใดนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์จากไหนไม่รู้มาชนมัน แต่ก็ดูเหมือนว่าไวรัสตัวนี้มันจะยังไม่ตาย ไวรัสตัวนี้มีขาและเมื่อผู้คนเห็นมันก็รีบวิ่งหนี
เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรวะ โอ้โหโคตรเก่งเลย เก่งชิบหาย นั่นมันไปแข่งจากไหนวะ ฮะ โอเค
เมื่อไหร่จะปักธงจะฟรีครับปักธง